เอาว่าจะมาดึงซะหน่อย เดี๋ยวรถไถมาแล้วครับพอดีเลย ยี่ผมว่าจะเอาอินดี้มาดึงให้ครับพอดีผมมีโซ่ไง ดันตูดเลย ดันเลยดันเลยโอ้ โอ้ กระบะดึงไม่ขึ้นล็อกดิ โอ้ <laughs> โอ้ ผมว่าจะเอารถมาดึงให้มาขึ้นนอกนี่ มันบ่ขึ้นที่แรกว่านึกว่ารถจะดึงได้เบื้องทั้งนู่นโอ้ล่องไหลเดี๋ยวเอาดำลงดำลงเอาดำลง ดำลง เดี๋ยว เอาเลย ยืนดีๆเลย ส่งเลย ส่งเลย ขึ้นอยู่ ไปไป ไปไป เดี๋ยว ดึง ดึงเอา เพราะว่าหน้ามันจม เดี๋ยวหน้ามันลง มาดึงมาดึงมาดึง เดี๋ยวเอาโซ่เดี๋ยวเอาโซ่ โซ่โซ่ เดี๋ยวผมเดินหน้ารถให้ ดึง ขึ้นเลย นะครับทีมงานเสี่ยเอก <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูพลังเอ็มครับผม อย่างนี้ต้องเจอพลังเอ็มแล้ว นี่ครับ M 5000เป็นไงล่ะเสร็จพลังเอ็มเลย <laughs> เดี๋ยวพี่เอาตัวนี้สอดเลยนี่เอาตัวนี้ร้อยมาเลยแล้วค่อยมาเกี่ยว นั่นแหละ อ่ะ นี่ครับ โอ้ เล่นท่ายากเลย ยามเย็นครับพี่น้อง เอาเลย ไปไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปไปอีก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  พอ เอายกยก ยกเลยยกเลย โอ้ เหม็นยางหรือเหม็นคัดนี่ <laughs> อ่ะก็ช่วยเหลือกันไปครับ ซอยกันไป อ่ะต้องขอบคุณน้องด้วยนะครับขอบคุณรถไถนะครับดูแลกันไป โซ่นี่มีประโยชน์มากเลยตอนนี้ <laughs> หลังจ
สเตย์มันติดอยู่กับรถไถคันนู้นเลยไหม
ากฝนตกนี่โซ่นี่มีประโยชน์มากเลย นี่หลายคันแล้วดึงเนี่ยวันนี้ โอ้เดี๋ยวหมุนไอ้มัดเลยนะพี่ดึงลงต่ำๆแล้วก็มัดเลย โอ้แก้วแก้วแก้วช่วยกันครับ ที่เขาที่เราแหละเนาะ มันไม่ได้ว่าขอบคุณครับที่มัดให้อ่ะช่วยกันครับ เอาโซ่ไปเก็บครับ เอา เทดินออกได้ไปเลยไปอาดลาดเลยคอย <laughs> ไปอาดลาดแล้วไปเฝ้าไปถ้ำเที่ยว เดี๋ยวมันสิบ่ได้เที่ยว ฮะ ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งโอ้เสียดากกันตะพืชเลยนุ่น
เป็นคารวันก็จบยับเยินยับเยิน
<laughs> เดี๋ยวมัน ถ้าพรุ่งนี้แดดแรงๆก็วิ่งได้อยู่ นี่ก็กะว่าจะมาดึงมาดูแล้วโอ้ดึงไม่ขึ้นต้องเอารถไถช่วยอย่างเดียว
ที่บาทที่บาท
ครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ อันนั้นก็ได้ M 9000 ไอ M 5000ต้องเจอพลัง M อย่างเดียวครับถึงจะขึ้น นู่น อันนู้นก็เรียบร้อย จม ดินด่วนก็ จอด ถ่ายคลิปอยู่นู่นครับพี่วุฒิ ฟรีครับลื่นลื่นลื่นเอาไปดูคันนู้นอีกทีนึง โอ้ ล้อหลังครับจม เอานู่นก็จมเอา โอ้ โอ้ นู่นก็จมครับ โอ้ ต้องเอาโซ่มาดึงหน้า นี่ดันเลย ไปลูกพี่ เอ้ย พอพอพอ
ดีขึ้นเลย
เอายกยกยกดำยกดำ ต้องเอารถไถเกี่ยว เอารถไถเกี่ยวเอาผันเอาใบมีดเกี่ยวเกี่ยวฝาท้ายออกมาหน่อย เออ เอาใบมีดเกี่ยวเอาตรงนี้ออก เพราะว่ามันงัดฝาท้ายไม่ได้เลย โอ้
ต้องดีตรงกลางเลย
เอาขึ้นได้แล้วคันนี้ ต่างคนต่างจม อุ้ย ทำไมมันลูกลอยมันลอยสูงจังอะ ฮะ ลูกลอยมันคือลอยสูงแต่ตา เอาเดี๋ยว
เปลี่ยนมือใหม่
เด้อตาเด้อ เดี๋ยวยกเปิดดึงฝาก่อน เอามารถไถมา
เอาตรงกลางเลยพี่
เอก
โอ้
เอายก ตายก เลย
ถอยอีกได้ไหมพี่
ได้แล้วนี่ได้แล้ว เอาละ
ไม่อันนี้ล้อมันจะลอย
ไม่ได้หรอก
ได้ไหม
ไม่ทันพอ เดี๋ยวไม่อ้าพอ
เดี๋ยวลงก่อนตา เดี๋ยวถอยนิดนึง เอกนี่เอกเอาโบเอายก
ถอยนิดนึงนะพี่นิดนึง
ได้แล้วนี่ เอาใส่เกียร์ ไป โอเค เรียบร้อย เอา เทคนิคง่ายๆครับสำหรับทีมงานรถดำรถแมคโครเรา ต้องช่วยกัน นะ มันเย็นแล้ว ช่วยกันก่อน เมื่อกี้ตาแกก็นู่น <laughs> เสียดาก <laughs> ทำไมลูกลอยนะมันโซล่ามันลอยสูงยังอ่ะ เนี่ย ฮะ มัน
ทำแบบโครงนั้น
ก็รู้อยู่ปกติลูกลอยมันต้องอยู่ล่างไม่ใช่เหรอ
ครับ
เนี่ยมันทำไมมันลอยจังอ่ะ
ใช้น้ำเข้า
ผมว่ามันมีน้ำแน่เลยเนี่ย ว่าอายุเนี่ย แล้วมีอากาศด้วยนะตา น้ำเข้าตัวดักน้ำกองโซล่าลูกลอยแกลอยอยู่สุดเลยอ่ะ เห็นไหมลูกลอยลอยสูงเลย เอา <laughs> ไป โอ้ วุ่นวายกันยามเย็นนู่นก็เสียดากอีกแล้วครับนู่น โอ้ เอา เราช่วยหน่อยเรา พี่วุฒินี่ไม่ทนที่จะเดินถ่ายแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ บายนนท์แล้ว ได้บ่คนละสองเที่ยวจะบ่ได้ยี่บ่ ว่าดินก็หาที่ตัก วนหาอยู่นั่นนะแม่โคตรวนหาที่ตักดินนะ ไป เข้าไปใส่ดินอีกครับสักเที่ยวสองเที่ยว เอาขุนเงิน เมื่อวานนี้ล้างมาอย่างเลี่ยมเลย โอ้จมกันเป็นว่าเล่นเลยครับ เจอกันใหม่ครับผม